สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูโกโก้เย็นสูตรเข้มข้น 3 ระดับตามรอยร้านดังกันนะคะ โดยวันนี้ก็จะเป็นสูตรชงแก้วต่อแก้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำตามกันได้ง่าย ๆเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะสำหรับผงโกโก้ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผงโกโก้แบบดัชของชาตรามือค่ะ ซึ่งเขาจะให้สีและรสชาติที่เข้มข้นละมุนลิ้นไม่ติดเปรี้ยวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชงตัวโกโก้ที่สำหรับเอาไว้ top ด้านบนกันก่อนค่ะ โดยแก้วแรกก็จะเป็นแบบเข้มนิดนะคะ ใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะปาดเรียบหรือประมาณ 7 กรัมค่ะ แก้วที่ 2 ก็จะเป็นเข้มหน่อย ใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ และแก้วที่ 3 ก็จะเป็นแบบเข้มมากค่ะ ใช้ผงโกโก้อยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาละลายด้วยน้ำร้อนนะคะจำนวน 50 ml ทุกแก้วเลยค่ะ ก็คนให้ผงโกโก้ละลายทุกแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำนมผสมกันนะคะ โดยเราจะใช้นมสดรสจืดแก้วละ 100 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดแก้วละ 30 ml สุดท้ายก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ โดยแก้วเข้มนิดกับเข้มหน่อยเราจะใส่อยู่ที่แก้วละ 45 ml ค่ะ ส่วนแก้วสุดท้ายนะคะ เข้มมากเราก็จะใส่อยู่ที่ 30 ml ค่ะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ จากนี้ก็ top ด้วยโกโก้ที่เราเตรียมไว้ในแต่ละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข้มนิดค่ะ เข้มหน่อย แล้วก็เข้มมากค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนทานก็แนะนำให้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะสำหรับรสชาติโกโก้เย็นของเราทั้ง 3 สูตรนะคะ แบบเข้มนิดก็อาจจะเหมาะกับเด็กอนุบาลเด็กประถมนะคะ หรือเหมาะกับคนที่ไม่ชอบโกโก้เข้มๆนะคะ ก็จะให้รสชาติที่หวานมันค่ะ ดูดทานเล่นกันเพลินๆเลยค่ะ ส่วนแก้วเข้มหน่อยนะคะ ก็จะให้รสชาติที่หวานมันแต่มีโกโก้ที่หอมแล้วก็เข้มข้นขึ้นค่ะ ส่วนตัวก็จะชอบรสชาติแบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นแบบเข้มมากนะคะ โดยเราจะลดความหวานลงค่ะ ก็จะทำให้ได้รสสัมผัสของความเป็นโกโก้แบบเต็มๆเลยนะคะ ก็จะออกขมปลายๆลิ้นนะคะ แต่จะไม่ติดเปรี้ยวค่ะ ยังไงก็ฝากไปลองทำทานกันดูนะคะ ต่อมาเรามาดูต้นทุนกันบ้างค่ะสำหรับต้นทุนแบบเข้มนี้ก็จะอยู่ที่แก้วละ 11 บาท 80 สตางค์ค่ะ แบบเข้มหน่อยก็จะอยู่ที่ 13 บาท 90 สตางค์และแบบเข้มมากก็จะอยู่ที่ 15 บาท 4 สตางค์นะคะ ซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้รวมค่าแก้วค่าหลอดค่าฝาค่าน้ำแข็งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆต้องไปลองคำนวณต้นทุนแล้วก็กำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยค่ะ ค่ะและท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจโกโก้ตรามือนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือจะสั่งออนไลน์ผ่านแอป Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปอีกทีนึงค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ